วันอาภากร นับเป็นวันสำคัญของกองทัพเรือ กำหนดขึ้น เพื่อระลึกถึงพระกรุณาคุณ ของพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงเป็นผู้วางรากฐานการทหารเรือไทย ให้มีความเข้มแข็งและมั่นคง โดยเฉพาะการพัฒนาการศึกษาในวิชาการทหารเรือ และการจัดตั้งฐานทัพเรือ พระองค์ท่าน ประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2423 เสด็จไปทรงศึกษาในประเทศไทย ณ เวลานั้นทวงทหารเรือ ด้วยพระปณิธานแน่วแน่ให้ทันสมัย และริเริ่มการมั่นคงให้แก่กองทัพเรือภาพลายไทยอันวิจิตร ไว้ที่วัดปากคลองหน้า และเพลงคุณอันล้นพ้น
ครับลำดับต่อไป ตอนนี้ครับ
พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตรงหน้า ประยัด ยกอกอึ๊บ มือลง
ครับ หัวหน้าส่วนราชการ ครับแต่ที่พวงมาลาเพื่อถวาย สมเด็จพระเจ้าบรมโพธิ
นัดที่หนึ่งยิง นัดที่สองยิง นัดที่สามยิง นัดที่สี่ยิง นัดที่ห้ายิง นัดที่หกยิง นัดที่เจ็ดยิง นัดที่แปดยิง นัดที่เก้ายิง นัดที่10ยิง นัดที่11ยิง นัดที่12ยิง นัดที่13ยิง นัดที่14ยิง
ครับ995ครับ ครับอีกสักครู่ครับ
ทั้งปวงในกองทัพเรือตลอดถึงหน่วยงานและบุคคล ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระองค์ท่านนาคุณ สำหรับทัพเรือภาคที่2นั้นได้จัดกิจกรรม ครับและรับเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยจุด